จำไว้ คุณจะต้องหยุด โปรแกรมเก่า หมายความว่าอะไร ถ้าคุณฟังสิ่งที่ผมสอน แล้ว เอ่อสิ่งที่ผมสอนพูดคำนี้แล้วบอกว่า แค่พูดบอกว่าห้างงานเบาแค่เห็นหัวข้อวันนี้นะห้างงานเบาแต่เอาตังค์เยอะ แล้วในหัวของคุณบอกโอ้ยไม่มีจริงหรอก นั่นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในโปรแกรมเก่า เพราะถ้าคุณ เห็นหลักถ้าคุณมาอยู่ใน วงวงวงโคจรของผมเนี่ยลูกศิษย์ทั้งหลายแหล่ตัวผมเองด้วยตั้งนานละ คุณจะรู้ว่าเงินมันหาง่ายมาก และคุณต้องทำงานน้อยมากข้อหนึ่งคือเปลี่ยน mindset แต่ข้อสองคือเรื่องอะไรที่ทำงานรอบเดียวทำงานหนึ่งรอบได้ตังค์แค่หนึ่งรอบ คุณจะต้องเผาๆลงบ้าง เข้าใจป่ะหลีกเลี่ยงหนึ่งต่อหนึ่งหลีกเลี่ยงงานหนึ่งต่อหนึ่ง ยกเว้นถ้าคุณชอบมันจริงๆแต่ ความชอบก็เบื่อได้ไหม เบื่อได้นะทำบ่อยๆก็เบื่อได้นะพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายตอนแรกก็อินสนุกแหละสักพักหนึ่งคุณดูดิขนาดผมเนี่ยได้ตังค์ออกกล้องทุกครั้งได้ตังค์ไม่ต่ำกว่าหลายแสน ผมยังเบื่อเลยแก บางทียังไม่อยากมาเลยอ่ะ เข้าใจป่ะ
ใช่ถ้ามันบ่อย
ถ้ามันบ่อยเกินไปใช่ขนาดคุณได้บอกอ่ะ ถ้ามันคนส่วนใหญ่เอาไหมอ่ะถ้าเกิดบอกว่าแค่เดินมา แล้วแค่เดินมาไม่ถึงยี่สิบเก้า ก็มาถึงสตูดิโอตัวเองแล้วอันนี้คืออาชีพของผมที่ทำอยู่นะแค่เดินมาไม่ถึงยี่สิบเก้าถึงสตูดิโอตัวตัวเองแล้วแล้วก็มีลูกศิษย์มาแต่งหน้าให้ลูกศิษย์ที่น่ารักมาแต่งหน้าแต่งผมให้ แล้วก็มีคนมาทำ production ที่บ้านเลยก็หน้าก็ออกกล้องกันเงี้ยก็ สองชั่วโมงอะทำสองชั่วโมงอะไม่ต่ำกว่าหลายแสนบางทีเป็นล้าน บางทียังขี้เกียจมาเลยคิดดูแล้วผมรักสิ่งที่ผมทำนะ บางทีรักชอบสิ่งที่ผมทำแต่บางทีคนเราก็เบื่อกันได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีระบบอัตโนมัติข้อสามจะต้องมีระบบอัตโนมัติ เข้าใจป่ะจะต้องมีระบบอัตโนมัติที่มันผลิตงานอัตโนมัติข้อสี่คือเป็นงานที่คุณชอบ งานที่คุณชอบข้อห้าเป็นงานที่มีอนาคต
ว้าว
อนาคตยังไง งานที่มีอนาคตยังไงก็คือ ใช่มันเป็นกระแสของโลกไปทางนั้นไง
จริงๆแล้วคนอยากรู้ว่าทำงานอะไรที่เบาเราได้เงินเยอะนะ
ใช่
แต่เขาไม่รู้เพราะว่าหนึ่งอะมาจากการที่ว่าสังคมอะตาเออเขาเรียกอะไร เอ่อถูกถูกหล่อหลอมด้วยแนวคิดของสังคมว่า
ใช่ ใช่
งานหนักถ้าเธอทำงานหนักเธอจะได้เงินเยอะเธอจะรวยขึ้น
อืม
และถ้าเธอทำงานหนักอ่ะเธอถ้าถ้าเธอไม่ใช่คนขี้เกียจอ่ะเธอจะดูมีเกียรติเธอจะดูคู่ควรกับการที่ว่าถ้าเธอเป็นคนรวยแล้วเธอบอกโลกว่าโอ้ทำงานหนักไม่แค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนมันจะมันจะเหมือนแบบ
อืม
มันเหมือนเป็นถ้วยรางวัลอย่างหนึ่งอ่ะคนคนต้องการให้คนชื่นชมแบบเนี้ย
อืม ใช่ใช่ไม่เอา ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆแล้วบอกว่าฉันทำงานเบามากเลยนะทำงานไม่กี่ชั่วโมงในหนึ่งวันแต่ได้มาแบบเนี้ยคนไม่ค่อยเก็ตคนไม่ค่อยอินอืม
อืม แต่ว่าโอเคเราไม่ต้องไปจริงๆก็ไม่ต้องเอ่ออะไรอ่ะจริงๆเราไม่ต้อง
อืม ไม่ต่อต้านคนที่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ต้องคุยกับไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรอ่ะคนเหล่านั้นไม่ค่อยได้อยู่ในวงจรของเราแล้ว
เออ ใช่
<laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่คนคนคนที่แบบทำงานหนักๆอะไรเงี้ยพอมาเห็นพี่ทำ
อืม
พอมาเห็น ระบบหรือพอเรียนคอร์สของพี่ไปอะไรเงี้ย
เข้าใจ
คอคอคอร์สที่ว่าสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อืม
มันจะเขาจะแบบเปลี่ยนความคิดอ่ะยกตัวอย่างเรื่องทำคอร์สออนไลน์ใช่ไหมเคที่ทำคอร์สออนไลน์
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
เอ่ออันนี้ผมก็มีอยากจะให้ทุกคนได้ไปเรียนคอร์สหนึ่งชื่อว่า รวยด้วยคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สเป็นคอร์สใหม่เลยเพราะว่าปรับปรับตามเอไอ
อ่า ใช่ เคที่ก็รวยจากคอร์สเนี่ย
ใช่ไหม
อืมอีกแค่อีบุ๊กอย่างเดียวเป็นล้านแล้วอ่ะ
อีบุ๊กอย่างเดียว
อีบุ๊กอย่างเดียวอ่ะ
เออผมสอนผมสอนทำอีบุ๊กด้วยอันนั้นแถมไป
ใช่แล้วเอ่อรวยด้วยคอร์สออนไลน์และอีบุ๊ก
อืม
สำหรับคนที่เอ่อเอ่อไม่อยากเอาหน้าออกกล้องอืม
ใช่ใช่ทุกคนผมสอนเพื่อเออสอนอีบุ๊กเพื่อที่บางคนไม่อยากออกกล้องไง
อ่า
นะบางคนก็มีปัญหาแบบไม่อยากออกตัวตนอะไรเงี้ยจริงๆก็เขียนเป็นนามปากกาก็ได้นะจริงๆเข้าใจคำว่านามปากกาป่ะคุณไม่ต้องออกกล้องไม่ออกหน้าอะไรเลยนะ
อืม ใช่ แล้ว นามแฝงอะไรอย่างงี้ก็ได้
จริงคนมันซื้อข้อมูลคุณเห็นมาสมัยนี้
อืม
เอ ไอ ออกมาเห็นป่ะ
ถูก
เอ ไอ ออกมาแบบ
หน้าเป็น เอ ไอ
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์เลยไม่ต้องจ้างพรีเซนเตอร์เลยเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อ๋อ ใช่ใช่ อืม
คุณก็เอาพรีเซนเตอร์ก็ได้นี่เนี่ยผมสอนในคอร์สนะครับคอร์สเอ่อรวยด้วยคอร์สออนไลน์และอีบุ๊กอืมวันนี้
ใช่ วิชเอ่อคอร์สนี้แหละเป็นเป็นเอ่อเป็นคอร์สที่ส่งเสริมวิชาที่เป็นวิชาเบาอะงานเบาแต่ว่าได้เงินเยอะ
อืม อืม
มาถ้าคุณเริ่มต้นจากแรกๆก็คือทำอีบุ๊กก่อนก็ได้
อืม ใช่
แล้วก็เริ่มไปค่อยเอ่อค่อยๆไต่เป็นเป็นคอร์สออนไลน์
อืมอืม
มันก็ทวีความรวยขึ้นเยอะๆนะอาจารย์ทวีความรวยขึ้นแบบเท่าทวีคูณอ่ะแค่อีบุ๊กอย่างเดียวเคที่ก็ทำเป็นหลักล้านแล้วอ่ะ
อืม อืม อันนี้ไม่ใช่คนคนเดียวด้วยนะ
อืม
ลูกศิษย์ของผมเพียบเลยคนหนึ่ง
หลักล้านนี่คือแค่เดาๆนะจริงๆมันมากกว่านั้น
ไอ้บุ๊กอันเดียวเรื่องเดียว
เดือนเดือนใช่เดือนเดือนหนึ่งก็สี่ห้าแสนแล้วอะแค่แค่อีบุ๊กอย่างเดียวอะอืม
เฮ้ย เก่งไหม อืม
อันนั้นตั้งแต่ตอนที่บอกอาจารย์แรกๆเรียนไปแค่ไม่กี่เดือนอะก็ทำเงินได้ห้าแสนจากอีบุ๊กอะ
แล้วอีบุ๊กเขา
แล้วทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่
คุณรู้ไหมอีบุ๊กมันไม่มีต้นทุนไง
อืมต้นทุน
อีบุ๊กมันไม่มีต้นทุนมันคุณ get ป่ะ
แล้วประเด็นคือมันเป็นมันมันทำง่าย
นี่ ใช่
ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาชั่วโมงอะไม่กี่ชั่วโมงอะเต็มที่อะ
อ่ะ ผม ผมถามมาถ้าคุณไปทำร้านร้านอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้าน
อืม
shop ร้านโรงเรียนร้านอะไรก็ตามกว่าคุณจะได้กำไรนะ
อืม
กำไรร้านแรกนะ กี่ปีคุณไปถามคนที่
โอ้โหกว่าจะคืนทุนสี่ห้าปี
โรงแรมอะไรเงี้ยเขาจะ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> เขาจะแต่
ก็ ก็รอไว้ให้คนที่ชอบทำงานหนักไงเอาไว้ทำ
แต่ว่าอีบุ๊กมันไม่มีต้นทุนเนื่องจากไม่มีต้นทุนคุณจะไม่มีความเครียด
อืม ใช่
นะมันก็ขายไปขายไปเรื่อยๆของมัน
ถูกต้อง อืม
วันหนึ่งจะได้ห้าเล่มก็พอแล้วห้าเล่มก็มันก็กำไรห้าเล่มแล้ว <laughs> มันไม่มีไม่ไม่มีต้นทุนคุณไม่ต้องจ่ายลูกน้องไม่ต้องจ่ายแล้วก็คือ
ใช่
เอ่ออะไรดิจิตอลส่งให้หมดเลย
ทุกอย่างแบบโอ้โหเป็นเป็นงานเบาหมดเลยอืม
อืม นี่แล้วเคยทำงานนี่เคยทำงานหนักแบบขายประกันไง
ใช่เคที่ต้องแบบโอ้โหต้องชนวิ่งวิ่งชนลูกค้าตลอดนะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินเข้านะ
ขายประกันโคตรเหนื่อย อืม
อันนี้นอนอยู่บ้านทำเงินสิบล้านได้สบายมาก
อืมนอนอยู่บ้านทำเงินสิบล้านเออ
ชิลมาก เออ
จดนี่หน่อยพี่ชอบชื่อเนี้ย
อ่า <laughs> ทำเงิน
นอนอยู่บ้านทำเงินสิบล้านเอามาเป็น่หัวข้อครั้งหน้า
ใช <laughs> นอนอยู่บ้านก็ทำเงินเก็บรายได้
แต่พอครั้งหน้าคุยเรื่องนี้นี่คือราคาคอร์สไม่ใช่ราคานี้นะ
ไม่ใช่ราคานี้นะเออ
เราแนะนำคอร์สเลยดีกว่ามีคอร์สที่ชูเอ่อพอลลี่
ได้
ที่ <laughs> เคที่ที่เคที่เอ่อ
ที่ที่ เรียนใช่ไหมก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ข้อเสนอไปเลยไอ้ให้ให้วิชาที่เด็ดไปเลยแล้วกันเอาสำหรับคนที่วันนี้จะต้องเลิกทำงานหนักแล้วแหละอยากเลิกทำงานหนักแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไงที่แบบ
อืม
จะจะทำงานเบาแบบไหนที่จะ
อืม
ทำให้เรารวยเร็วแล้วสบายและง่ายด้วยนะคะไปเรียนสิบเจ็ดวิชาหาเงินเก่งในนั้นอาจจะบอกด้วยว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทำแบบไหนวิชาหาวิชาอะไรที่ทำให้คุณหาเงินเก่งได้มีสิบเจ็ดวิชาด้วยกันอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม เออโอเค อืม อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรวยด้วยคอร์สออนไลน์นะคะแล้วก็อีบุ๊กด้วยรวยด้วยคอร์สออนไลน์และอีบุ๊กอยู่ในนั้นพ่วงกันไปเลยนะคะเอาโอนไปที่ธนาคารกสิกรนะคะบริษัท
อืม ใช่
Inspire Music นะคะแล้วก็ส่งสลิปได้ที่
อืม
ไลน์ แอด แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะคะด่วนๆเลยนะไม่ต้องพิมพ์ ซี เอฟ ไม่ต้องแบบคิดเยอะแล้วนะ
อืม
คุยที่บอกเลยถ้าคุณคิดแสดงว่าคุณก็ยังทำงานหนักอยู่
ได้
คือเอาง่ายๆคือคุยที่มาให้ผลลัพธ์ชัวร์แล้วอะ
ใช่
ไป ซี เอฟ ไปลงเลยนะคะโอนเงินได้เลยนะคะแพ็คสามไปเลยคุ้มสุดรวยแบบไวมากบอกเลยอืม
เอ่อถ้าคุณทำตามคุณไปดูเพจของเคที่อ่ะเคที่สอนเคที่จับเอ่อคือแบบว่าเขาอยากจะสอนผู้หญิงให้ให้เหลือค่าให้
อ่า ผู้หญิง สอนสอนหญิงไทยให้รวยได้เลยค่ะเพื่อเลือกผู้ชายได้
ให้แบบ ใช่เลือกผู้ชายได้ผู้ชายแบบแบบ
อืม
ดึงดูดอ่ะ
ผู้ชายแบบพรีเมียมด้วยนะคะ
ใช่ต้องผู้ชายพรีเมียมเท่านั้นแล้วคุณ
เออ เนี่ย
เนี่ยจะอยากจะสอนทุกคนนะผู้หญิงไทยนะอย่าอย่า
อืม
settle ภาษาอังกฤษเรียกว่า settle คือ
อ่า
เออได้แค่นี้แค่เนี้ย
เอาไงก็เอาอะไรเงี้ยอืมอืมจริงๆแล้วโปรไฟล์ตัวเองก็ดีมากนะคะ
เดี๋ยวไม่ทันเออเอาไงก็เอาอะไรประมาณนั้นไม่เอาอ่ะ ใช่
เราก็ไม่รู้วิธีการหาสามีที่แบบ
อืม
ที่ที่คู่ควรกับตนเองเออไปเรียนนะคะ
ใช่ใช่ ทุกอย่างทุกอย่างห้าม ชีวิตไลฟ์สไตล์ก็เหมือนกันเอาที่ที่ฉันเกิดมากูจะเอาเจ๋งที่สุดอะจำไว้คุณได้หมดทุกอย่าง
อืม อ่า